ถ้าใครเพิ่งเปิดมาเจอคลิปนี้ของผมนะครับ ผมยังมีคลิปสอนวาดรูปหลากหลายเทคนิคนะครับ ทั้งสีน้ำ สีน้ำมัน สีอะคริลิก วาดดินสอ ภาพคนเหมือนนะครับ อีกกว่า สองร้อย คลิปนะครับ สามารถเข้าไปดูในส่วนของ playlist ได้เลยครับ สวัสดีครับ สอนวาดรูปออนไลน์ by ครูช้างนะครับ วันนี้ก็มาตอบคำถามของหลายๆ คนที่ถามมาบ่อยๆ เลยนะครับ โดยเฉพาะผู้ปกครองที่อยากจะ มีลูกๆที่เตรียมจะเข้าสอบเข้ามหาวิทยาลัยทางด้านศิลปะเนี่ย จะสอบถามมาสม่ำเสมอว่าเฮ้ยจะสอบเข้าเนี่ยมันต้องเตรียมตัวยังไง บางทีหลายๆ ครั้งก็ หลายๆคำตอบมันก็ทำให้เรางงแล้วแบบเอ๊ะลูกเราจะไปทางนั้นได้จริงหรือเปล่า หรือว่าไปแล้วจะไปสุดทางไหมหรือว่าเขาแค่ชอบแค่ช่วงแค่ช่วงแป๊บเดียวตามภาษาวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมก็มาตอบคำถามให้กับทุกคนนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ยังไงก็ฝากแชร์ฝากไลค์นะครับ แล้วก็ยังไงถ้าคิดว่ามันเป็นวิทยาทานให้กับเด็กรุ่นต่อๆไปก็ฝากบอกบอกต่อๆกันด้วยนะครับ คือจะว่าไปมันก็เป็นอารมณ์ของวัยรุ่นนะฮะบางทีเขาชอบอะไรบางทีเขาก็อาจจะตาม เพื่อนๆเขานะครับ ซึ่งตัวเราเองอาจจะเป็นผู้ปกครองอยู่ก็เกิดความไม่มั่นใจว่าเอ๊ะเขาจะไปทางนั้นได้จริงหรือเปล่า เพราะอาชีพนี้โดยส่วนใหญ่จบมา ถ้าเกิดว่าความสามารถเราไม่ไม่ถึงจริง ๆ หรือว่าแบบทำงานไม่ไม่ได้อย่างที่ต้องการจริง ๆ คือพูดง่ายๆว่าไม่เก่งพอมันก็หางานลำบาก เพราะฉะนั้นทางนี้ถ้าเลือกแล้วมันจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะครับ ผมแบ่งเป็นสองส่วนนะครับสำหรับส่วนแรกนี้เราจะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่ตัวเด็กคนนั้นจะต้องเข้าใจตัวเองก่อนว่าเฮ้ยเราชอบจริงหรือว่าไม่ได้ชอบมัน เรามาดูข้อสังเกตกันว่ามีอะไรบ้างที่เด็กคนนั้นหรือผู้ปกครองจะต้องสังเกตว่าเด็กคนนั้นน่ะเหมาะที่จะเรียนศิลปะหรือเปล่านะครับ สิ่งแรกเลยที่เราต้องมีนะครับข้อที่หนึ่งนะก็คือความชอบนะความชอบในที่นี้คือชอบแบบหลงไหลนะครับคือจะต้องทำให้ได้จำไว้ว่าทำอย่างไรก็ได้เพื่อให้ได้สิ่งนั้นมานะครับโดยที่สังเกตวันๆน่ะเราวาดแต่รูปหรือว่าเราแบบอยากจะรู้มากเลยว่าระบายสีแต่ละประเภททำยังไงแล้วก็ลงมือทำไปด้วยเนี่ย จนแบบเป็นระยะเวลายาวนานหลายปีอ่ะอย่างเงี้ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะเป็นสัญญาณที่ดีว่าเออเราน่าจะไปทางนี้ได้จริงๆนะเพราะว่าถ้าเราชอบจริงๆมันจะแบบเหมือนหมกมุ่นนะครับหมกมุ่นกับสิ่งสิ่งนั้นนะอยากจะทำให้ได้สงสัยไปหมดอยากจะทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนั่นคือสิ่งที่จะทำให้เพิ่มความมั่นใจได้ว่าเฮ้ยเราอะเหมาะทางนี้นะครับ ข้อที่สองอยากให้ตัดเรื่องของความเชื่อเรื่องพรสวรรค์ทิ้งไปเพราะเมื่อเรามีความชอบแล้วเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเจอปัญหา พอเจอปัญหามันจะรู้สึกว่ายากแล้วมันจะรู้สึกท้อนะครับท้อเสร็จเราก็รู้สึกว่าเอ้ยสงสัยเราทำไม่ได้เพราะเราไม่มีพรสวรรค์แน่เลยซึ่งพรสวรรค์เนี่ยจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ทำให้ใครสักคนหนึ่งทำอะไรได้ดีกว่าคนอื่นเขาอย่างอย่างรวดเร็วอ่ะทำได้โดยที่แบบว่าไม่ต้องมีใครมาบอกอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะวาดเป็นรูปให้ดูนะครับว่าเปรียบเทียบให้ดูว่ามันมาจากยังไงนะครับแล้วเราจะรู้ว่าจริงๆแล้วพรสวรรค์ไม่ได้ไม่ได้ทำให้เราเก่งกว่าใครอาจจะเก่งเร็วกว่าแต่จริงๆแล้วมันคือเรื่องของพรแสวงมากกว่านะ เกี่ยวกับเรื่องพรสวรรค์นะครับผมสมมุติตัวละครให้นะครับเป็น A B C แล้วกันนะครับ A A คือคนที่ เราทั้งหลายเชื่อว่าเอ้ยเนี่ยมันคือเรื่องของพรสวรรค์แน่เลยคนนี้เก่งกว่าชาวบ้านแน่เลยอะไรเงี้ย A คือคนนั้นนะครับ B คือคนแบบกลางๆแล้วกัน C คือคนที่รู้สึกว่าตัวเองแบบชอบอะชอบสิ่งนั้นแต่ว่าเฮ้ยรู้สึกว่าเราคงจะทำได้ไม่ดีนะฮะ ผมเขียนเป็นภาพจะได้เข้าใจง่ายๆเนาะเพราะว่ามันก็มาจากประสบการณ์จริงที่ผมได้เห็นมานั่นแหละว่าคนที่แบบเขาเก่งอ่ะบางทีมันไม่ได้เก่งมาตั้งแต่เกิดมันจะมีมาบ้างในตัวนะครับแล้วมันพอทำได้จนพอถึงจนจุดหนึ่งอ่ะเขาก็จะหยุดอยู่กับที่แล้วเกิดว่าเขาไม่ฝึกต่อผมให้คนที่เก่งวาดรูปมากๆเลยที่คะแนนคือหนึ่งร้อย หนึ่งถึงหนึ่งร้อยอ่ะ อันนี้ หนึ่งร้อยนะครับ ให้เต็มที่หนึ่งร้อยเลยอันนี้คนที่ไม่มีอะไรเลยก็คือศูนย์เลยนะครับผมให้ A นะครับที่เราเชื่อว่ามีพรสวรรค์นะครับให้ไปเลยครับว่าเขาเกิดมาเขามีอยู่สี่สิบแล้ว นะ A มีสี่สิบนะครับ B ครับ B คือคนแบบกลางๆครับเกิดมามีอยู่นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็ B ให้ยี่สิบนะครับ อันต่อไปครับ C ครับ C แบบมีน้อยมีมานิดนึงอะ C ก็ให้สิบครับมาถึงอะสมมติว่าสามคนนี้เรียนอยู่ในคลาสเรียนเดียวกันนะครับเวลาครูให้โจทย์เกี่ยวกับการวาดรูปอะ เขาอาจจะแบบว่ามาถึงปุ๊บอ้าวทำไม A อยู่ดีทำได้คะแนนดีเลยก็คือแบบดูแล้วโอ้โหโดดเด่นกว่าคนอื่นเขานั่นคือ A มีบางอย่างในตัว B ก็อาจจะทำได้ประมาณหนึ่ง C นี่อาจจะรู้สึกแย่หน่อยว่าเอ๊ะทำไมฉันถึงทำแบบทางนี้เราไม่ work แน่เลยเพราะว่าเราเอาตัวเราเองอะไปเปรียบเทียบกับ A แล้วเราก็ฟังเสียงของคนรอบข้างมากกว่าเสียงตัวเอง สามคนนี้อาจจะชอบวาดรูปแบบเดียวกันหมดนะครับเพียงแต่ว่าพอทำงานออกมาความสามารถมันออกมาแล้วคะแนนมันออกมาไม่เท่ากันพอ A มีคนชมเยอะ C ไม่มีคนชมเลย C ก็ไปด้อยค่าตัวเองว่าตัวเอง เป็นคนที่ไม่เก่งไม่มีพรสวรรค์ลองสังเกตตัวเองนะครับฟังเสียงหัวใจตัวเองนะครับมากกว่าฟังเสียงคนรอบข้างนะฮะทีนี้ยังไงต่อ B กับ C มีสิทธิ์ไล่ทัน A ได้ไหมมีสิทธิ์ไล่ทันได้แต่คนที่เก่งมากๆของสมมุติว่าระดับโลกเลยอ่ะเขามีหนึ่งร้อยเงี้ย A อ่ะจากสี่สิบอ่ะไปห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบอ่ะสมมุติว่า A ฝึกแล้ว A ไปทำได้อยู่ที่เจ็ดสิบปรากฏว่า A ขี้เกียจแล้วครับจากเนี้ย A ก็ไม่พัฒนาไปไหนแล้วคนทั่วๆไปเขาจะทำกันได้อ่ะสมมติว่าคนโดยส่วนใหญ่ที่วาดรูปจบอยู่ที่เจ็ดสิบคะแนนถ้าใครไม่ฝึกต่อมันไม่มีทางไปถึงร้อยได้ครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายมันก็ต้องพรแสวงอยู่ดีนะครับแล้วถามว่า B อ่ะ B กับ C มีสิทธิ์ไปถึงตรงนี้ไหม B กับ C ถ้าทำเรื่อยๆต่อเนื่องก็สามารถมาถึง A ได้เหมือนกันครับก็คือถึง A ที่สี่สิบได้แต่อาจจะใช้เวลาเยอะกว่า A ใช่ไหมครับ A เขาเกิดมาเพื่อสิ่งนั้นอ่ะเขาก็ไปทางนี้ได้ B กับ C มีสิทธิ์ทำได้ไหมทำได้ครับอันนี้เล่าจากประสบการณ์ตรงเลยนะครับเห็นเพื่อนๆในคลาสเรียนที่เรียนมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยสามารถไล่ตามกันได้ตอนแรกไม่เก่งตอนหลังๆเก่งกว่าก็มีนะครับแล้วทำต่อเนื่องทำไม่หยุดก็สามารถแซงคนที่เก่งๆได้นะครับ B กับ C สามารถไปถึงเจ็ดสิบได้ไหมก็ได้อีกนะครับสามารถฝึกนะครับฝึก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 เรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงเท่านี้ได้นะครับสุดท้ายปรากฏว่า A ดันขี้เกียจดันหยุดอยู่กับที่ B กับ C หรือไม่ C อาจจะแซงไป ยันเก้าสิบถึงร้อยก็ได้นะครับอันนี้เรื่องจริงเลยเหตุการณ์จริงเลยเกิดจากคนที่ ผมเห็นมากับตาเลยว่าเอ้ยจากที่เขาไม่เก่งเขาสามารถเก่งขึ้นมาได้นะครับเพราะฉะนั้นไม่อยากให้ทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ยเอาเราชอบแล้วอะแต่ว่าเอาเรื่องพรสวรรค์มาแบบว่ามาเป็นตัวทำให้เราท้อนะครับไม่อยากทำต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ C สามารถไปถึงหนึ่งร้อยได้แต่ ตอนเริ่มต้น C จะเหนื่อยมาก B จะเหนื่อยมากเพราะว่าทำแล้วก็ไม่เห็นมีใครชมเลยคนชมแต่ A คนเดียวเลย B กับ C ถ้าเกิดว่าไม่ชอบจริงๆก็อาจจะรู้สึกว่าเออเราไม่ได้เกิดมาเพื่อสิ่งนี้นี่เองเราไปทำอย่างอื่นดีกว่านั่นเองทั้งที่จริงๆในใจตัวเองก็ชอบอยู่นี่คือสิ่งที่สำคัญนะครับอยากให้รู้นะครับแล้วก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูผมเชื่อว่าทุกคนใช้พรแสวงทั้งนั้นนะครับไม่มีใครเกิดมาแล้วแบบว่าทำได้ดีแบบว่าดีมากอะไรเงี้ยต้องฝึกทั้งนั้นนะครับ อย่างที่สามนะครับเรื่องของความมีวินัยนะครับก็คือต้องฝึกอย่างสม่ำเสมอนะครับคือไม่ต้องมีใครมาสั่งก็ทำอย่างต่อเนื่องจริงๆหรือแม้กระทั่งมีโจทย์ที่ครูที่โรงเรียนอาจจะสอนการบ้านศิลปะหรือว่าสั่งการบ้านศิลปะมาเนี่ยเราก็ยินดีจะทำโดยที่แบบอยากจะทำให้มันดีโดยที่มันเป็นโจทย์ที่เราไม่ได้อยากทำก็ได้นะ อย่างที่สี่นะครับคือถ้ายังทำไม่ได้นะครับเราจะไม่ยอมแพ้นะแล้วเราก็จะไม่ยอมเลิกลาด้วยนะซึ่งฟังแล้วแบบว่าเหมือนกับว่าแบบเออมันเป็นอย่างนั้นจริงๆฮะเวลาเราอยากเก่งอยากอะไรเงี้ยมันจะต้องแบบพยายามทำให้ได้นะทุกวิถีทางนะเพื่อให้มันสำเร็จตามนั้นนะครับ ข้อที่ห้านะครับก็คือคนที่เหมาะที่จะเรียนวาดรูปครับส่วนใหญ่เขาจะมีไอดอลของตัวเองที่เราอยากจะทำให้ได้แบบนั้นนะอันนี้เป็นตัวกระตุ้นที่สำคัญอย่างหนึ่งที่จะทำให้เราไปถึงตรงนั้นได้อย่างสำเร็จแล้วก็มีกำลังใจในการทำงานนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับที่เรียบเรียงมาได้ คนที่จะสอบเข้าทางด้านนี้นะครับไม่ว่าจะในมหาลัยศิลปะหรือว่าในระดับปวชหรือหรือในมหาลัยศิลปะของต่างประเทศนะครับก็ควรจะมีสิ่งนี้ขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อให้เรา ไม่เสียเวลานะครับกับการที่เราจะต้องไปลองเรียนอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ รู้สึกว่าตัวเองไม่ใช่แล้วก็ต้องถอยกลับมานะครับลองสังเกตสิ่งนี้ดูนะ สรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือความชอบนะครับแล้วก็หลงไหลมันมากๆนะครับคือพอความชอบมาเดี๋ยวเดี๋ยวทุกอย่างมันจะตามมาเองทุกอย่างเลยทุกๆข้อที่ตามมาทีหลัง นะมันจะทำให้เราดีขึ้นเก่งขึ้นพัฒนาได้เร็วขึ้นอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของความหนักและเหนื่อยในการเรียนเกี่ยวกับสายนี้นะครับนอนน้อยนะครับการบ้านเยอะ นะแล้วก็งานแต่ละชิ้นบางทีมันไม่ได้สามารถบอกได้ว่าเฮ้ยชิ้นนี้ทำสามชั่วโมงก็เสร็จแล้วเงี้ยบางทีมันลากยาวไปเรื่อยๆนะแล้วก็บางอย่างก็ทำทำอยู่แล้วทำเสียก็ต้องเจอปัญหาเรื่องนั้นเรื่องนี้ทำงานซ้ำ อะไรเงี้ยทำงานไปแล้วก็ต้อง present present งานปรากฏว่าไม่ไม่ถูกใจอาจารย์ก็ต้องทำใหม่อะไรเงี้ยคือเป็นเรื่องแบบที่เด็กที่เรียนสายศิลปะทุกคนจะต้องเข้าใจนะครับขี้เกียจไม่ได้นะดูเหมือนเรียนสบายๆแบบว่าวาดรูปดูเหมือนแบบสบายจังเลยมีความสุขอะไรเงี้ยแต่จริงๆไม่ใช่นะครับทุกอย่างมีความหนักหนักแบบหนักมากนะฮะแล้วก็มีความเครียดกดดันด้วยเรียนพวกนี้ บางทีสอบปลายภาคอาจจะไม่มีอะไรที่เราจะต้องมาอ่านหนังสืออะไรมากมายแต่มันเป็นคะแนนตั้งแต่ชิ้นแรกตั้งแต่ต้นเทอมเลยเพราะฉะนั้นความต่อเนื่องความขยันความมีวินัยในการทำงานส่งถ้าเกิดว่าเราได้คะแนนดีมาตลอดโอกาสที่ปลายเทอมจะได้ก็คือมีสูงใครที่ขี้เกียจไม่ทำงานไม่ส่งไม่อะไรปุ๊บโอกาสที่จะเรียนไม่จบก็มีสูงเช่นเดียวกันนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางนะครับให้คนที่อยากจะเรียนวาดรูปนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองที่กำลังงงๆอยู่ว่าเอ๊ะลูกเราจะไปทางนี้ได้จริงๆหรือเปล่านะครับลองสังเกตเขาดูหรือถ้าใครมีอะไรเพิ่มเติมนะครับที่เห็นว่าเออถ้าจะเกิดจะเรียนวาดรูปจริงๆควรจะรู้สิ่งนี้ด้วยนะก็ลอง คอมเมนต์มาข้างล่างนี้นะครับเหมือนกับเป็น ช่วยกันเสนอแนะละกันเหมือนกับมาแชร์วิธีกันหรือว่าแชร์ความรู้กันนะครับผมส่วนเรื่องที่มันเป็นกับดักเราเลยก็คือเรื่องพรสวรรค์นั่นเองนะครับไม่อยากให้ไปเชื่อมากเนาะ ใครๆก็สามารถทำสิ่งที่เราชอบได้เหมือนเหมือนกันหมดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมาดูกันว่า ผมจะมาพูดถึงว่าแล้วมหาวิทยาลัยศิลปะเขาต้องการอะไรจากเราเขาจะดูอะไรจากเราเมื่อเราจะเข้าไปสอบคลิปนี้เนี่ยเรารู้ตัวเองแล้วว่าเอ้ยเนี่ยเราต้องเตรียมตัวอย่างนี้นะเพื่อรู้จักตัวเองก่อนว่าเราอ่ะอยากเรียนศิลปะจริงๆสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ